สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกับยายแหนม ผัดกะเพราหมูสับนะคะ อาหารจานเดียววันนี้มาทุกคน กินง่ายอยู่ง่าย อาหารจานเดียว
ออกน้อง
อ้าวคุณหนูเจอแล้วกระโดดนะ ซื้อขาหมูมาอยู่ว่าสิ ต้มยำก็ เข้ามาคิดย้อนมันสวยแล้วมันก็เมื่อย ก็สิเปื่อยมันบ่ล่ะ
หืม
ต้มยำขาหมู อะไรมันมา มันก็ล่ะ จะสินั่งดมทำไม
อืม
ถือว่าลำบากแห้งจ้ะ
ยับไป
อืม
รู้สึกว่ามันมันแคบ
น้ำปลาของ
อืม
อ่ะโตะมาว่ามันอ่ะ
อืม
หืม
มันก็เป็นสีมัวๆเนาะ
อืม
อืม ปรับกล่อง
เห็นเขาอยู่บ่พี่น้อง
เบิ่งเด้อ อืม
เอาไหม
กล่องเป็นสีมัวๆ
เอามาดิ
ต่อไปเลยแบบเรียวๆเลย
อืม ไม่ตัดไม่ต่อ
อืม
เอาให้อารมณ์ฝืนยังบ่เห็น
บ่เป็นหยัง อืม มันตักลำบากแล้ว โห นั่งก็อยากลำบาก
ก็นั่งห่างได้หรอพระเอก อืมได้โปรตั้งออกไปลูกข้างจ้ามากินบ่หมด
กลัวไม่หมด
ลำบาก แบบ สดๆเลย ซีเรียสอะ
โอ้โหแล้วที่บอกมาหมูว่าสิกินน้ำมาหมดเลย
ไหวแล้วจ้ะ
เอาจ้า ไม่พายกับสิบกับสาบอกกัน
ว่า
อ้าวทำไมเขาอย่างเหรอ
นี่คือไก่เหนียว
ไม่อยู่ไหนหนู
เออ เอามัดอยู่หันกับโบแมนหน่อไม้บ่
น้ำใหม่อยู่น้ำใหม่อันนั้น
ฮะ หน่อไม้อะไร
น้ำใหม่ละ
โบแมนข้าวเหนียวได้หนู หน่อไม้ครับ โอ้
อาหารจานเดียว
กะสิเพิ่นกะสิแบบ เขากะสิลาดมาอยู่ประมาณ ปั๊บปั๊บหน่อยๆเข้มๆแบบนี้
ไม่มา
เนี่ย
เอ้ยพายเนาะ
ว่าเป็นมั่วๆจังหน่อย มันเป็นหยังคันว่าภาพบ่ชัดหรือว่ามั่วๆอิหยังไง
โอ้ย
ก็อย่าให้ไปปรับปรุงให้ใหม่ แต่ว่าก็อุตส่าห์ด่ามาก่อน
อืม
อืม
อร่อย
อืม อืม
หมาไม่ หมาไม่รับประทาน
เออก็คนรับประทานเพื่อ
มันว่าอร่อยมากแดง หยาดไปเลย
ถ้าปัดขายไปเพิ่มแล้วแบบ
มา
เอาบ่
จำเลยไม่จำ
เขาเอาเข้มๆน้ำเขาจะคนกันเลยน้ำมัน
อืม อืมแล้วใส่ซีอิ๊วดำนำ
อืม
ให้มันเป็นสี เข้มข้นอยู่
นี่มันจะไปพูดเหตุไฟจากที่บันกู
อืม
นี่เราคอนเทนต์เขาหนัง
อืม
ง่ายๆเข้มๆมาทาง กินไม่ได้อะไรคือสื่อกตีกัน
กบยุ่ง
อืม
ตกไงเนาะ ตายโตอยู่
เรื่องเลย
เดี๋ยวปากนุ่มก้มหน้าผากหมดอันนี้ นายส่วนนอนบนนะ
หืม ก่อสร้างเหรอล่ะ อืม
อาการยังดีป่ะ
อืม อืม เตะมาแหน่ดมห่วยๆเนี่ย มื้อแรงมันสิได้ขึ้นงานบ่
ความเกิด
บ่ได้เจ็บบ่ได้อิหยังดอก
นอน
อืม
สุดว่าหลังนะมั้ง
เจ้ามันที่เสียข้างหัว
อืม
สุดว่าหลังนะมั้ง
อืม เลี้ยงว่าถือตีนมันก็คุ้มแน่อันภาษาอย่างดีซื่อๆนะที่นอนทางบ้านก็ยังมีคือกัน
อ่ะแล้วมาก็นอนบ่
หืม
ทำไมอยู่
ไป
ยุ่งอะไร
โอ้แบบอีเจ้ย
น้องถ้าผมมีขาแรงแล้วแล้วมาพ่อเลยกิน
อืม
ก็ได้ผลมันจ่อ
อืม
เห็นว่า
น้องมันจังสังก็มีผู้สาวเสือฝนค่ะ
เออเวลาไปถือให้
อืม อืม
สาวดินนาค่ะ
นารินดา นารินดาเห็นเพิ่นโบกมือบายบายเฮ้ยน่ารักจังเลยนารินดาวะ
อืม เขาทำอะไรอยู่กัน
ไปเข้าห้องน้ำ ขาวแดนมา ก้มคือ เข้าห้องน้ำยันคนเห็น
อืม
อืมขาวแดนมา ใกล้อยู่ใกล้พญามา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปวนพอพญาก่อน
เป็นเสาเลย
อืมแวะมาเลย
เป็นไง
มุนแถวนี่แหละมุน
พยายามมื้อเช้ามันดูเมื่อกี้บางตีสามตีสี่
หมุนประตูเดียว เราเป็นหอ มันไหนที่ละ
ซ้ายหมุน
ลุกมาเขาไปคือ
ซ้ายต่อ ต่อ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 
มันเยี่ยมตกไม่ได้โดดไปแล้ว แพะ
พยายามตอนมันเหลือเขาไปบ่จัก ตอนอ่อนบ่บายหรอก นั่นน่ะ
แม่มัน
<laughs> ได้มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นอีกวันนี้
บ่บ่ยาก
จะกินอะไรอีกนะ
เรื่องอะไรเงาะ
บ่ได้ปล่อยเขา เอาอยู่บ่เขา
บ่พอละแล้วมากินแล้ว ถ้ากินอิ่มหลายก็บ่ดีเลย กินอิ่มทีเดียวเนาะแน่น
อืม
มึงว่าถ้ากินหน่อยหลาย ก็หิวสั่นเขาอีก
คือไปดูเขาเอาอู้กินข้าวน้อยเดียวนะ แขนน้อยๆเราสองนิ้ว
มาเถอะไว้
พอดี
อืมแซ่บแล้ว
กินก็กะหุงต้องนัวๆ อืม
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณมากมายนะคะ
ฮะพ่อแล้ววะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปักไปไป <laughs>